ตั้งแต่พ.ศ. 33
พ.ศ. 33เลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ร้านผัดไทยค่ะ งานที่วัดป่าโมกนะคะ อาจจะได้ยินเสียงเพลงนิดหน่อยนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะลูกค้าเยอะเลย เป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ 15-19 นะคะ งานนเรศวรค่ะ โอ้ใส่แล้ว ผัดไทยที่นี่เขาจะแบบ ผัดเส้นแล้วใส่ไข่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ตามแต่ละร้านเขาเนาะเป็นสูตรใครสูตรมันนะคะ ขออนุญาตถ่ายรีวิวหน่อยนะจ๊ะ
จ้า
ถ่ายรีวิวหน่อยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ยน้ำซอสค่ะทุกคน นี่ ผัดทีนึงแล้วก็ได้หลายกล่อง
แล้วค่ะ แล้วทานอะไรอ่ะ อ๋อรอต้นหอม
กล่องเท่าไหร่จ๊ะ
25จ้า
25 บาทโว้ยถูกด้วยนะคะ ลูกค้าเยอะเลยนะจ๊ะหอม ผัดไทยร้านนี้หอมนะจ๊ะ คือน้ำซอสนี่เขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็คือเทใส่นะคะ ผัดต่อเลยเหรอจ๊ะเดี๋ยวโมขอดูหน่อยนะ เริ่มจากใส่น้ำมันจ้าทุกคน หอมเจียวไปแล้วจ้า หอมเจียว ต่อไปอะไรจ๊ะ
ไอ้นั่นไม่ใส่
เต้าหู้ ใส่เต้าหู้นะคะ
ให้ โต
กระทะใบใหญ่เลย อ๋อ ใส่น้ำซอสไปจ้า2 กระบวยนะคะ2 กระบวยไม่พอ3 กระบวยค่ะ 4ซอสมะขามเหรอคะแม่
จ้ะ
เรียกแม่แล้วโม
มะขามน้ำตาลเกลือ
ค่ะ มะขามน้ำตาลเกลือแม่บอกสูตรเขาให้
ใช้เกลือไม่ได้ใช้น้ำปลาค่ะ
ค่ะไม่ได้ใช้น้ำปลานะคะใช้เป็นเกลือนะ
น้ำปลามันจะคาว
นี่ค่ะ ค่ะ น้ำปลาจะคาวนะนี่ค่ะ เส้นจ้ะนี่
คนกินมังสวิรัติกินเจก็กินได้จ้ะ
คนกินมังสวิรัติกินเจก็กินได้นะคะ แม่ใส่เส้นไปแล้วจ้ะ1ห่อ ตัดนะคะแม่เขาตัดนะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะคะ หอมมากกลิ่นหอม <laughs> ตามสบายนะคะ แม่ใส่จ้า นี่หมับใส่ไปแล้วจ้ะ2ห่อนะจ๊ะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วมาดูค่ะนี่ กระทะหนึ่งได้กี่จานจ้ะแม่
20 กว่า
ประมาณ20กว่าๆเลยนะคะ
ประมาณ 25
ค่ะ
แล้วแต่หยิบมากไปหน่อยมันก็ไม่เสีย
ค่ะ
แต่มันก็ได้20 กว่า
ค่ะเป็นสูตรใส่มะม่วงด้วย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมะม่วง ไม้คือ เมื่อวานเตรียมเต็มที่ ไหนที่ขูดอ่ะ แม่เตยหันมา ไม่หันมะม่วงก่อน
เส้นก็จะดูดซับน้ำไปนะจ๊ะ สีน้ำตาลทองสวยมากค่ะ ใส่เต้าหู้นะ แต่ไม่เห็นแม่ใส่กุ้งแห้งเนาะ
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่นะคะ เป็นสูตรไม่มีกุ้งแห้งนะ
จ้ะไม่ใส่ ไม่เคยเลยนี่โบราณไม่ได้ใส่กุ้งแห้งเลยค่ะ
แล้วแม่ก็จะใส่น้ำไปอีกทีนะคะ
น้ำนี่แล้วแต่ถ้าเกิดมันแห้งก็เติม
แห้งก็เติมนะคะ
เยิ้มไป
อ๋อ แม่ไม่เติมน้ำเปล่าเลยเหรอ
ผัดแห้งแล้วเดี๋ยวเส้นมันแข็ง
แม่ไม่เติมน้ำเปล่าเลยเหรอจ๊ะ
ไม่เติม
ไม่เติมเลยนะ
ไม่ค่ะ
เออ
ที่เขาผัดใหม่ๆเนี่ยเติมน้ำเติมอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เติม
อ๋อ
น้ำที่เราทำอยู่แล้วให้พอดีเลย
อ๋อ น้ำซอสแบบพอดีเลยนะคะ
ใช่เพิ่ม
ค่ะ แม่ใส่อะไรจ๊ะถั่วงอกจ้ะ นี่ถั่วงอกก็แบบให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ใส่ถั่วงอกจ้ะ แม่เราขายมากี่ปีแล้วอะจ๊ะ
ตั้งแต่พ.ศ. 33
พ.ศ. 33เลยนะคะ
เริ่มขายผัดไทยมาพ.ศ. 33อ่ะ
โอ้โหจนถึงปัจจุบัน
เริ่มขายอ่ะ
31 ปี
31 ปีนะคะโอ้โห
เท่ากับเขา
ยาวนานมากๆเลย
ค่ะ
อายุเท่าแม็กพอดีเลยตอนแม็กเกิด 31หรอ
ค่ะ
32
ขายมาตั้งอายุ
32
เกิดก่อน
30 กว่า
โอ
ตอน้นี้60 กว่าแล้ว
ค่ะ
33นี่หว่า
ขายผัดไทยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงสามีตายสักคนหนึ่งแล้ว
อ๋อ เสียใจด้วยนะคะ
<laughs> เลี้ยงแฟนพวกบ้าตายไปซะแล้ว
อ้าว สีสันน่าทานมากนะคะ ถูกมากนะคะ25สมัยนี้หาไม่ค่อยได้แล้วนะจ๊ะแม่
จ้า เขาก็ให้ขาย30แต่เราก็สงสารคนกินน่ะ เราก็ขายขนาดนี้เราได้มั่ง เมื่อก่อนขาย20ด้วยเหอะ
แม่เป็นคนใจดี
เมื่อก่อนขาย20ด้วยเหอะแล้วเดี๋ยวนี้เส้นก็ ขายตั้งสมัยเส้น9 บาทอ่ะ
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวนี้เท่าไหร่รู้ไหม30
30โอ้โห ใส่ไข่ไปนะจ๊ะ นี่ ที่ตักเมื่อกี้ก็จะหมดแล้ว อันนี้เป็นคุณลูกเหรอคะที่ช่วย เอาคุณหลานนะคะ เป็นหลานนะคะที่ช่วย คุณแม่หั่นใบอันนี้ แม่เบาแก๊สนะคะปิดแก๊สไปเลย ไปดูคุณแม่หั่นอันนี้นะ ใส่ไปเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ ว้าว
รอบแรกก็จะซื้อไป
น่าทานค่ะทุกคน แม่เล็กนะคะ เดี๋ยวดูแม่เล็กใส่กล่องกันนะ
ติดตะลึงไม่ถึงนะ
ไม่น้อยเลยนะจ๊ะแม่
พออิ่มเท่านั้นแหละเต็มกล่องนั่นแหละ
อิ่มก็เต็มกล่องนะจ๊ะ ค่ะ
ค่ะ
มาดูการใส่ถั่วใส่น้ำตาลนะคะ ใส่ผักจ้า หยิบได้เลยนะคะ ลูกค้าบอกใส่กล่องนะคะ แม่ขายตามงานตามตลาดนัดไม่พอมีส่งด้วยนะมีโอท็อปด้วยนะจ๊ะ
ใช่โอท็อป ใช่เพราะว่า คนรู้จักกันแล้วอย่างวัดคุณอินมีงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
รู้
วัดอะไรนะ
วัดคุณอินน่ะ
วัดขุนอินนะคะ
คุณอินท่าประมูลน่ะ
งานอะไรคะ
เป็นงานเกษตรจ้ะ10 วัน
อ๋อรอด้วยรอด้วยค่ะรอด้วย รอด้วย โอเค2ห่อ
สองคนนี่ไม่ขายเนี่ยสองคน
ครับเดินขาย
อ่ะ อ่า
ไม่มีลูกค้ามีคนขายอยู่สองคน
อ่ะ เอาคนขาย <laughs> มะม่วง
คือเขา ทำไมผัดไทยอ่างทองใส่มะม่วงตลอด
เออทำไมผัดไทยอ่างทองใส่มะม่วง
ตอนแรกก็มีถ้ามีมะเฟืองก็ใส่มะเฟืองครับพี่
อ๋อ
มันอยู่ที่หน้ามัน
ค่ะถ้ามีมะเฟืองก็ใส่มะเฟือง
ไอ้ที่หมดไปก็หน้ามะนาวก็หน้ามะนาวไปแล้วมะม่วงก็มีอย่างเงี้ยอันนี้มันหน้าถ้าหน้ามะม่วงเข้ามาแล้วก็คือมะม่วง
อ๋อ ค่ะ
แต่ส่วนมากผัดไทยมันจะใส่ถ้าโบราณจริงจะใส่แค่ว่ามะเฟือง
อืม ค่ะ
ที่เข้ากันเลยนะ
อืม
แล้วแต่หน้าไหน
แล้วแต่หน้าไหน
ค่ะ
ตอนนี้หน้ามะม่วงก็แล้วหน้ามะม่วง
อ่า โอเคค่ะเพื่อนสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ อืม